พุทธประวัติ ตอนที่ 11 ท่านสุเมธดาบสได้ฟังพุทธดำรัสเช่นนั้นก็เกิดโสมนัสรื่นเริงบันเทิงใจยิ่งนัก เมื่อกี้ภาพ ถ่ายไป ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระขีณาสพแล้วก็มหาชน ตอนนี้เหลือท่านดาบสอยู่ท่านเดียว ซึ่งกำลังอเลิศสุดขีดปลื้ม ร่าเริงเบิกบานทีเดียว กำลังปลื้ม ทีนี้ก็อุปมาละ หากจะเปรียบว่า มหาเศรษฐีที่มีสมบัติมหาศาล ได้รับการยกย่องแต่งตั้งให้เป็นมหาเศรษฐีของโลก ถ้ามาเทียบกับที่ท่านเป็นนั่นน่ะ มันเพียงแค่เศษเสี้ยวธุลี ธุลีว่าเล็กแล้ว ยังเล็กลงไปกว่านั้นอีกเป็นเศษเสี้ยว บรมกษัตริย์ ได้รับบรมราชาภิเษก เป็นมหาราชาโดยสมบูรณ์ก็ไม่อาจเทียบได้ แม้พระเจ้าจักรพรรดิ ได้ครอบครองความเป็นใหญ่เหนือทวีปทั้งสี่ ก็ไม่ปลื้มเท่าที่ เรากำลังปลื้มอยู่ แต่ความปลาบปลื้มแผ่ซ่าน เต็มเปี่ยมท่วมท้นกายและใจ ยิ่งกว่าเอาทองมากองเต็มจักรวาล โถทำไมจะไม่ปลื้มก็ตั้งความปรารถนาตั้งนานแล้ว และได้รับการยืนยันว่า เป็นได้ ยิ่งกว่าเอาโคตรเพชรหรือรัตนชาติอันล้ำค่า มาเรียงเต็มจักรวาลเลย แม้สุดยอดแห่งความปิติใดๆทั้งปวงในภพสาม ก็ดูเป็นเพียงเศษเสี้ยวที่16ที่แบ่งแล้ว16ครั้งนั่นแหละ ความปิติทั้งหลายนั่นแหละ คือนิดเดียวถ้ามาเทียบกับความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ ปิติเหล่านั้นยังเล็กน้อยเลยเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งแห่งปลายขนเนื้อทราย ที่พาลงไปนับอสงไขยไม่ถ้วน เมื่อเทียบความรู้สึกมหาปิติ ของพระบรมโพธิสัตว์ผู้ได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว ปลื้มมากทีเดียว ดวงใจของพระบรมโพธิสัตว์ เอิบอาบไปด้วยมหาปิติ อิ่มเอมไปด้วยโสมนัสซาบซ่าน ขยายไปคลุมทั่วทั้งจักรวาล จนเห็นจักรวาลนั้นเล็กเพียงเท่าปลายเข็ม คือใหญ่กว่าจักรวาลเยอะ ดวงใจของท่านขยาย มีความรู้สึกประหนึ่งว่าจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันรุ่งขึ้น เกิดความอุตสาหะอย่างแรงกล้าเกิดพลังใจ ที่จะบำเพ็ญบารมี อย่างอุกฤษ แม้ หนทางแห่งการสร้างบารมีนั้น ระหว่างทางนี้จะเต็มไปด้วยน้ำโลหะร้อนแรง เป็นแสงโชนตลอดแสนโยชน์ ก็จะบุกฝ่าไปถึงจุดหมาย แม้จะมีภูเขาหินที่ลุกเป็นไฟ กว้างไกลสุดขอบจักรวาลมาขวางหน้า ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอุปสรรคขวากหนาม นี่ดูหัวใจของท่านนะ มีหทัยเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม ประดุจจะอุ้มสรรพสัตว์ขึ้นสู่นาวา พาข้ามทะเลทุกข์แห่งวัฏสงสาร ข้ามฝั่งพระนิพพานให้จงได้ ตอนนี้เรามาเสริมความรู้สักนิดหนึ่ง เหมือนต้นมะม่วงเสริมรากนั่นแหละ พระโพธิสัตว์สามประเภทได้แก่หนึ่ง พระโพธิสัตว์ปัญญาธิกะ ยิ่งได้ปัญญา หากปรารถนาเป็นพระสาวก เพียงฟังพระธรรมเทศนาไม่ทันจบบาทคาถาที่สาม ก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ ประเภทที่สอง พระโพธิสัตว์สัทธาธิกะ อันแรกปัญญาธิกะอันที่สองสัทธาธิกะ ยิ่งด้วยศรัทธา เพียงแค่ฟังพระธรรมเทศนาไม่ทันจบบาทคาถาที่สี่ ก็จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ทั้งสี่ ประเภทที่สาม ปัญญาธิกะ ยิ่งด้วยความเพียร เพียงแค่ฟังธรรมเทศนาจบบาทคาถาที่สี่ ก็จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยอภิญญาหก พระบรมโพธิสัตว์จึงได้นั่งขัดสมาธิ และคิดว่า เราจะเลือกเฟ้นหาบารมี เพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จึงได้เข้าสมาธิเพื่อตรวจดู จะบำเพ็ญบารมีอะไรอีก อยู่ในชุดนี้เลย สง่างามทีเดียว เทวดาในหมื่นจักรวาลต่างสาธุการและกล่าว สรรเสริญพระโพธิสัตว์ เหล่าเทวดาต่างกล่าวกันว่า ในการที่พระโพธิสัตว์ครั้งเก่าก่อนนั่งขัดสมาธิเจริญสมาธิ ด้วยความคิดว่า เราจะเลือกเฟ้นหาบารมีทั้งหลาย บุพนิมิตเหล่าใดปรากฏขึ้นในวันนั้น แม้ในวันนี้บุพนิมิตเหล่านั้นก็จะปรากฏเช่นกัน ท่านจักได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่ คือบรมโพธิสัตว์ การก่อนนู้น มีบุพนิมิตอะไรเกิดขึ้นซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าจะได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่วันนี้ก็จะ เกิดขึ้นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่มีอะไรใหม่เห็นไหม ทำความดีถึงขีดถึงคราวปุ๊บเลย บุพนิมิตทั้งหลายที่เกิดขึ้น มีดังนี้คือเฉพาะวันนั้นนะ ความหนาวหายไป ความร้อนสงบลง เหลือฤดูสบาย หมื่นโลกธาตุ ปราศจากเสียงอึกทึก เกิดความสงบขึ้น เงียบ เงียบสงบเลย ลมพายุหยุดพัด แม่น้ำหยุดไหล เพราะฉะนั้นใครไปเห็นบุพนิมิตนี่ก็ให้รู้เถอะ บรมโพธิสัตว์เกิดแล้ว ดอกไม้ทั้งที่เกิดในน้ำและดอกไม้ที่เกิดบนบก ออกดอกบานสะพรั่งขึ้นทันที ไม้เถาไม้ต้นซึ่งเป็นไม้ผล ก็ออกผล รัตนะทั้งหลายทั้งที่อยู่ในอากาศมาอีกแล้วเนี่ยรัตนะในอากาศ และที่อยู่บนพื้นดิน ในน้ำก็ส่อง แสงสว่างไสว เครื่องดนตรีของมนุษย์ก็ดี ของทิพย์ก็ดี จะบรรเลงได้เองเลย บรรเลงเองเลย ดอกไม้ทิพย์ก็จะโปรยปลายจากท้องฟ้า มหาสมุทร ก็บรรลือลั่นมือโลกธาตุก็หวั่นไหว ไฟในโลกในหมื่นโลกธาตุก็จะดับ ไฟในโลกนี่มันมี ไม่ใช่เฉพาะของภพเรานะภพสามนี่มีเยอะนะ ภพสามมีหลายภพสามนะ การภพรูปภพรูปภพอย่างนี้แหละ มีกันตลอด ก็จะดับ ท้องฟ้าปราศจากเมฆหมอกมาบดบังดวงอาทิตย์ แต่ดวงตะวันนั้นน่ะ จะมีแต่แสงแต่ไม่มีความร้อนเป็นตะวันแก้ว แม้ฝนไม่ตกแต่น้ำก็เอ่อขึ้นจากแผ่นดิน ปกติน้ำจะเอ่อขึ้นต้องมีฝนตก แต่นี่น้ำขึ้นมาด้วยอานุภาพแห่งบุญของบรมโพธิสัตว์ หมู่ดาวเคราะห์ดาวนักษัตรส่องสว่างทั่วท้องฟ้า ดาวจันทร์ประกอบด้วยวิสาขาฤกษ์ก็แจ่มจ้า คือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมดีมากสดชื่นทีเดียวเลย สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโพรงใต้ดิน ที่อาศัยอยู่ตามซอกตามที่ซุกซ่อน ก็จะ alert ออกมาจากที่อาศัย และก็เป็นไมตรีต่อกัน สัตว์ทั้งหลายต่างมีความสบายใจ ต่างก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน หนูยังกินนมแมวได้ กระต่ายยังกินนมเสือได้ ปกติจะเป็นคู่อริกัน โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายในมนุษย์ ในกายมนุษย์จะสงบระงับ ความหิวโหยกระหายก็หายไป กลิ่นหอมอันเป็นทิพย์ก็ฟุ้งตลบขึ้น ไม่ใช่กลิ่นหอมแบบมนุษย์นะ กลิ่นหอมแบบกลิ่นทิพย์นั่นแหละ กลิ่นที่ไม่น่าปรารถนาก็จะจางหายไปกลิ่นเหม็นนั่นแหละ ไม่มีในวันนั้น ฝุ่นธุลีนั้นไม่ได้ฟุ้งขึ้น ซึ่งปกติจะฟุ้ง วันนั้นไม่ฟุ้งเลย สัตว์ทั้งหลายเลิกเบียดเบียนกัน ภยันตรายระงับโดยพลัน เลิกเบียดเบียนกันวันนั้น กิเลสของมนุษย์จะเบาบางลงคือ ราคะเบาบางลงแม้โทสะและโมหะก็ลดลง เหล่าเทวดาปรากฏ ต่างก็จะปรากฏกายขึ้น ให้มนุษย์ได้เห็น นรกทั้งหมดมีประมาณเท่าไหร่ก็ปรากฏชัด สวรรค์ก็เห็นนรกก็เห็น เห็นหมดเลย456ขุม วันนั้นจะได้เล็งแล และจะได้เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริง กำแพงบานประตูและภูเขา ที่ปิดก็จะเปิดเอง ภูเขาตันๆก็จะโล่งกลวง วันนั้นไม่มีการเกิด วันนั้นไม่มีการตายของสัตว์ทั้งหลาย เกิดก็ไม่มีตายก็ไม่มี เทวดาทั้งหลายต่างกล่าวว่า พอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ก็กล่าวกับพระบรมโพธิสัตว์ สุเมธดาบส ถึงไม่กล่าว ท่านสุเมธดาบสก็ทำอยู่แล้วแต่เทวดาปลื้ม และเทวดาอายุยืนเห็นบรมโพธิสัตว์ในกาลก่อน ก็เลยกล่าวด้วยความปลื้มปิติ ว่าท่าน จงบำเพ็ญเพียรต่อไปให้มั่นคง อย่าได้ถอยหลังกลับ จงก้าวไปข้างหน้าเถิด เราทั้งหลายรู้อย่างชัดแจ้งว่า ท่าน จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอน คือเทวดาปลื้มก็พูดเสริมไปอีก ให้กำลังใจเพิ่มเติมไป นอกเหนือจากกำลังใจเต็มที่ของพระบรมโพธิสัตว์แล้ว ก็มีกองเชียร์เกิดขึ้น ท่านสุเมธดาบส เห็นเทวดา ฟังคำของเทวดาที่พูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ก็ ยิ่งปลื้มดิยิ่งบันเทิงใจ เรามีเทวดาเป็นกองเชียร์ โอ้โหเยอะแยะ แล้วก็เห็นเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นดังกล่าวทั้งหมด ซึ่งเป็นบุพนิมิต แสดงว่าจะได้ตรัสรู้อย่างแน่นอน ธรรมดาพระดำรัสของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมถูกต้องเสมอฉันใด เราต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น แล้วอุปมาต่างๆก็พลั่งพลูเกิดขึ้นมาเลยในใจตอนนั้น พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ย่อมเที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเสมือน ก้อนดินที่ถูกโยนขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่ลอยต่อย่อมตกลงไปพื้นดินเป็นที่แน่นอนฉันใด เราเนี่ยต้องได้เป็นพระเจ้าอย่างแน่นอนตราบใดที่ดินโยนขึ้นไปแล้วมันหล่นตุบลงมา พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ย่อมเที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเสมือนสัตว์ทั้งหลายต้องตายแน่นอนคือ ถ้าสัตว์ทั้งหลายยังตายอย่างแน่นอน ฉันใด เราต้องได้เป็นพระพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดย่อมเที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเสมือนเมื่อสิ้นราตรีแล้ว ดวงอาทิตย์ต้องขึ้นมาฉันใด คือราตรีหมดไป ดวงอาทิตย์ต้องผุดขึ้นมาขจัดความมืดในอากาศทำให้อากาศสว่าง เราก็ต้องได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น อุปมาเกิดขึ้น โอ้ยิ่งบันเทิงใจยิ่งมีความสุขทีเดียว พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ย่อมเที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเสมือนราชสีห์เมื่อลุกออกจากที่นอนแล้วต้องบรรลือเสียหนัก ฉันใด ราชสีห์ในป่าหิมพานต์จะเป็นอย่างนั้น เราต้องเป็นพระพุทธเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอน ฉันนั้น พระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ย่อมเที่ยงแท้แน่นอนเปรียบเสมือนหญิงที่มีครรภ์แก่แล้วจะต้องคลอดบุตรในครรภ์ฉันใด เราก็ต้องได้เป็นพระเจ้าอย่างเที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้น นี่ก็เป็นเรื่องราวของ พุทธประวัติ ตอนที่ 11